สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนๆของทั้งค่ายปีกนก Honda กับการเปิดตัว New Honda CBR 500R รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แนวสปอร์ต Full Fairing รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยมีการอัปเกรดฟีเจอร์ที่สำคัญมาอย่างมีนัยสำคัญ New Honda CBR 500R นั้นจะมีการติดตั้งดิสเบรกหน้าคู่ทรงคลื่น ขนาด 296 มิลลิเมตรมาให้นะครับ จากที่เวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดตั้งแต่เปิดตัวออกมา จะเป็นดิสเบรกหน้าแบบเดี่ยวเท่านั้น พร้อมกับคาลิปเปอร์เบรก Radial Mount 4 Pot และระบบเบรก ABS ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จึงทำให้ตัวรถนั้นมีประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีขึ้นกว่าเดิม และในส่วนต่อมาที่ถือว่าสำคัญเอามากๆก็คือ การใส่ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาให้นะครับ จากแบรนด์ Showa แบบ Big Piston ขนาด 41 มิลลิเมตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับแรงสะเทือนจากพื้นผิวให้ยอดเยี่ยมมากขึ้น ซึ่งนอกจากมันจะขับขี่ได้ดีขึ้นแล้วนะครับ ยังทำให้ภาพลักษณ์ของตัวรถนั้นดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เครื่องยนต์จะมาในพิกัด 471 ซีซี แบบ 2 สูบเรียง ให้แรงม้าสูงสุด 46.9 แรงม้าที่ 8,600 รอบต่อนาที และทอร์กสูงสุดอยู่ที่ 43 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาที เสริมด้วยระบบ Assist Slipper Clutch นะครับ เพิ่มความนุ่มนวลในขณะที่เปลี่ยนเกียร์ และยังมีการปรับความสว่างของไฟ LED ด้านหน้าใหม่นะครับ ที่สว่างมากกว่าเดิมถึง 25% ด้วยกัน New Honda CBR 500R จะมีราคาแนะนำอยู่ที่เพียง 219,800 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาเดิมเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ว่าตัวรถมีการอัปเกรดประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยจะวางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ศูนย์ Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส